อ่ะครับผมมาคลิปที่สองต่อเลยครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับช่วงนี้อาจจะงานเยอะนิดนึงนะครับดาวย้ายอะไรเงี้ยแล้วก็ชีวิตปั่นป่วนนะครับสังเกตไหมตั้งแต่ดาวสามดวงย้ายแปดห้าเจ็ดย้ายนี่ชีวิตพวกคุณปั่นป่วนไหมนะครับมันเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงของดาวเยอะที่สุดแล้วก็เป็นดาวใหญ่ด้วยนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้เฮ้ยมันมีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่อิทธิพลของชีวิตผมผมว่ามันก็มีอยู่นะครับปีที่แล้วเนาะเขาก็ออกห้าเก้าสามสี่สองนะครับเราก็เลยเลียนแบบเขาด้วยการออกสองเก้าสามเนาะไม่คิดเยอะ สี่สองเปลี่ยนเป็นเจ็ดสองนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าดาวเสาร์เพิ่งย้ายนะครับถ้าดาวเสาร์เพิ่งย้ายแล้วก็เหมือนคราวที่แล้วใช่ป่ะคราวที่แล้วก็คือดาวแปดดาวห้าย้ายงวดนี้ก็ต้องเป็นดาวเจ็ดแปดเจ็ดเออเอาเจ็ดย้ายแล้วถ้าอยากจะเบิ้ลนะครับอยากจะเบิ้ลก็เบิ้ลไปเลย นะครับถ้าอยากจะเบิ้ลก็เบิ้ลไปเลยเพราะว่าถามว่าปีที่ผ่านมาเจ็ดเจ็ดก็อยู่ เนาะงวดที่ผ่านมาเจ็ดก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะเจ็ดแล้วคราวนี้บอกบึงกาฬเพื่อนบอกบึงกาฬจะมีศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์อะไรดีอะศูนย์เจ็ดป่ะ เดี๋ยวพูดแล้วแม่งออกอีก นะพูดแล้วไม่ซื้อออกอีกกูกู กุ้มใจเวลาตัวเองพูดจริงๆเวลาไม่ซื้อแล้วก็ออกเนาะอ่าไปดูกันครับผมว่าประมาณนี้นะ ลัคนาไหนจะมีโชคลาภกันนะครับในรูปแบบของดวงดาวนะจะส่งผลอะไรต่อคุณบ้างนะครับในช่วงเวลานี้เราก็จะมาดูในเรื่องของดาวที่ส่งผลนั่นคือดาวจันทร์ว่าดาวจันทร์ในวันนั้นไปกระตุ้นอะไรในชีวิตของคุณเรือนอะไรบ้างนะครับดูดาวศุกร์ซิดาวศุกร์ของวันที่หนึ่งมิถุนามันยังอยู่ตรงไหนอยู่นะครับมันยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับดาวแปดล่ะอ่ะดาวแปดราหูย้ายเข้ามาแล้วเนาะย้ายเข้ามาแล้วฉันจะมีโชคลาภไหมใช่ป่ะฉันจะมีสายมูไหมฉันจะเคลื่อนไหวขึ้นที่มีไหวพริบไหมแล้วก็ดาวเก้าคือดาวการทำบุญหรือดาวบุญเนาะปุ๊บปั๊บทันทีทันใดฉันอาจได้โชคแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดก็ได้นะครับอ่ะไปดูลัคนาแรกเลยนะครับก็วันที่ออกนะครับ <laughs> วันที่ออกก็คือกรกฎบ้างแล้วอะเออนะวันนั้นจันทร์ไปกระตุ้นเรือนกรกฎใช่ป่ะเรือนกรกฎมีจันทร์ย้ายเข้ามาเพราะเขาย้ายตั้งแต่เมื่อวานละนะครับเขาย้ายตั้งแต่เมื่อวานถ้าถ้าจะดูปฏิทินเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันเสาร์นะครับเขาย้ายตั้งแต่วันที่ นี่วันที่สามสิบเขาย้ายเข้ามาตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะครับย้ายเข้ามาแล้วสำหรับพวกกรกฎเนาะแล้วก็มาถึงเวลาเขาก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับเพราะนั้นคนลัคนากรกฎเองช่วงนี้ก็อาจจะแบบมีเรื่องที่ต้องกล้า มีเรื่องที่ต้องเดินทางมีเรื่องที่ต้องใช้ไหวพริบต่างๆนานาเพราะว่าอะไรครับอ่ะเราทำนายเรื่องดวงไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูหวยด้วยดูดวงด้วยนะครับเพื่อจะเก็ตไอเดียว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรในชีวิตนะจันไปกระตุ้นสามเก้าฉันซื้อสามเก้าเลยดีไหม <laughs> เออกูก็ว่าดีเนาะ เออแล้วจะซื้อสองสามเก้าเลยไหมเฮ้ยตายละเดี๋ยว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 ว้าวเดี๋ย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 ว นึกอะไรออกเอ้า อ๋อ อ๋อ เอาเข้าใจยัง <laughs> อ๋อ ปีที่แล้วอ๋อ ปีที่แล้วออกอะไรห้าเก้าสามปีนี้จะออกสองเก้าสามอ๋อ เข้าใจยัง รู้ยังความหมายคืออะไรเพราะว่ามันไปอยู่ในเรือนกรกฎเออใช่ป่ะมันไปอยู่ในเรือนกรกฎก็เลยสองสามเก้าซื้อสองสามเก้าจบ <laughs> โอเคเดี๋ยวรีบไปซื้อเลยนะเพราะนั้นจันทร์ไปกระตุ้นสามคือความกล้าความขยันเกตคือปุ๊บปั๊บทันทีทันใดกล้าขยันไอเดียสร้างสรรค์ใช่ป่ะเดินทางกล้าลุยลุยแหลกเพื่ออะไรเออเพื่อลาภะลาภผลที่ได้จากการพูดการเจรจาการทำสัญญาข้อตกลงหรืองานเก่าๆหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์การพูดเก่าๆงานเก่าๆก็ได้สามหก หกกับเจ็ดกับหกยังอยู่ในเรือนปุตตะเฮ้ยหกเพิ่งอยู่ตรงนี้มานานแล้วสี่เดือนแต่เจ็ดอะเพิ่งย้ายเข้ามาใช่ป่ะเจ็ดย้ายเข้ามาเจ็ดก็นวางแรกก็มาเจออยู่ตรงนี้อีกอยู่ดีนะครับถ้าดูจากรูปใช่ป่ะ ดูจากรูปเราก็จะเห็นเออ เนาะ อืมเนาะระหว่างของมันเจ็ดก็จะอยู่ตรงนี้อยู่ดีอ่าเนาะเจ็ดกระตุ้นสองสองกระตุ้นเจ็ดเออเนาะอ๋อ อ๋ออีกแล้ว <laughs> มึงอ๋ออีกแล้วอ๋อ เออใครตามไม่ทัน <laughs> นี่มีตลกให้ดูนะอ๋อโอเคเพราะนั้นถามว่าคนลัคนากรกฎจันทร์ไปกระตุ้นนะช่วงนี้มีลาภะลาภผลอยู่ไหมมีจากการเจรจาการทำสัญญาข้อตกลงนะครับหกยังอยู่ดีอยู่ในเรือนปุตตะอาจจะมีเรื่องของการเสียเงินได้เพราะเจ็ดย้ายเข้ามาละเสียเงินให้ใครเสียเงินให้ผู้หญิงเสียเงินให้แม่เสียเงินให้กับการเอาเงินออกออกไปอะไรประมาณนี้นะครับแปดยังแปดเพิ่งเข้ามาเป็นอรินะครับแปดเป็นอรินวางมันก็ไปอยู่ในเรือนของที่เก้านวางเขาก็อยู่ในกระดุมพระโอ้ยอาจจะแบบมีปัญหาเรื่องของการหาเงินมากขึ้นนะครับแต่นี่คือช่วงเวลานี้แต่ถ้าเป็นวันนี้ วันที่หนึ่งมิถุนาถือว่าคนลัคนากรกฎน่าจะมีโชคลาภนะครับเพราะว่าดาวเขายังโอเคอยู่นะครับคนลัคนาต่อไปคือลัคนาราศีสิงห์นะครับลัคนาราศีสิงห์เองเราบอกว่าจันทร์ไปกระตุ้นอะไรครับจันทร์ไปกระตุ้นเรือนของวินาศเขาเนาะวินาศวินาศอาจจะแบบเรื่องของการเดินทางไกลปุ๊บปั๊บทันทีทันใดระวังเรื่องของการเฉี่ยวชนการที่คุณกล้าที่จะลุยไปนู่นไปนี่ระวังนะครับแต่ถ้าเป็นการเดินทางที่แบบทางไกลไปได้แต่ถ้าแบบเหมือนอยู่กับที่ที่เฉยๆเงี้ยแล้วมันแบบว่ามีพวกรถเฉี่ยวชนพวกจักรยานหรือบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆของแหลมของมีคมอันนี้ต้องระวังนะครับคนลัคนาสิงห์เองจันทร์ ตกวินาศเนาะดาวศุกร์ก็ยังเป็นมรณะยังไม่ย้ายสักทีนะครับดาวแปดอาจจะเข้ามาละอ่ะมีเกณฑ์มีโชคลาภนะครับนวางเขาไปอยู่ที่ลาภะได้อยู่นะครับแต่ก็ดูโดยรวมแล้วเกตก็ตกอยู่ในเรือนที่เสียเพราะนั้นก็อาจจะเป็นวินาศไปนะครับในวันนี้นะครับแต่ในช่วงเวลานี้ก็ยังก็ยังถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะอาจจะมีห้าเข้ามามีแปดเริ่มเข้ามาทำงานนะครับแปดเริ่มเข้ามาทำงานในปัตตานีห้าเริ่มเข้ามาทำงานที่ลาภะลาผลนะครับก็ถือว่าค่อยเป็นค่อยไปดาวเพิ่งย้ายเข้ามานะครับคนลัคนาต่อไปคือลัคนาอะไรเอ่ยลัคนากันจันทร์ไปกระตุ้นลาภะเกตอยู่ลาภะปุ๊บปั๊บทันทีทันใดได้ลาภจากการที่จะแบบขยันกล้าที่จะทำนู่นทำนี่หกอยู่ในเรือนของปัตตานีคู่ของและหุ้นส่วนแต่เจ็ดย้ายเข้ามาอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างเกิดขึ้นได้มีการเสี่ยงเงินได้บ้างนะครับแต่ถ้าหกอยู่ดวงเดียวเราถือว่าหกก็ดีเนาะเก้าก็ดีสองก็ดีเหลือแปดที่เป็นอริอาจจะแบบหืมฉันจะใช้ไอเดียสร้างสรรค์ฉันจะแบบว่าซิกแซกซะหน่อยนึงไม่ได้นะช่วงเวลานี้แต่ถือว่าวันนี้น่าจะมีโชคลาภคนลัคนาตุลนะจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของกัมมะการกระทำใช่ป่ะการกระทำการคิดไอเดียฉันจะใบ้หวยฉันจะหาหวยฉันจะซื้อหวยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หวยซื้อลอตเตอรี่เออลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อืมเนาะ <laughs> ฉันจะซื้อลอตเตอรี่ฉันจะเสี่ยงโชคอ่าแต่หกฉัน ช่วงเวลานี้ก็ยังเป็นอะไรแย่ๆสำหรับคนลัคนาตุลนะเพราะหกคุณก็ยังเป็นอริอยู่เจ็ดก็เข้ามาเป็นอริเนาะป้าข้างบ้านเข้ามาเป็นอริหนึ่งสี่ศูนย์คุณก็เป็นมรณะโรคภัยไข้เจ็บนะครับถือว่าช่วงเวลานี้อาจจะยังเสียหายอยู่แต่ในวันนี้อ่ะเข้ามาเป็นกัมมะเนาะก็ถือว่าอาจจะมีอะไรแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเข้ามาก็ได้นะครับต้องไปทำบุญไหมต้องไปทำบุญปะเออก็น่าไปทำบุญเนาะไปทำบุญแล้วไปแก้ดาวพวกนี้ด้วยนะครับแก้ดาวเจ็ดด้วยการออกแรงเพื่อสังคมแก้ดาวหกด้วยการเอ่อกวาดลานวัดเนาะทำความสะอาดห้องน้ำวัดเนาะวัดใหญ่ๆที่เอ่อมีสีกาอยู่ก็ไม่ต้องไปนะเดี๋ยวสีกาดูดเงินนะหกเป็นปุตตะเจ็ดอยู่ตรงนี้เนี่ย เนาะเดี๋ยวนอกเรื่องอีกเดี๋ยวสีกาดูดเงินนะไม่ได้ดูดเงินอย่างเดียวดูดอย่างอื่นด้วยอืมเนาะอาทิตย์มรณะไปบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของไฟ น้ำมันตะเกียง ถ่านไฟฉายนะอ่ะพวกไฟพวกเทียนพุทธน้ำดื่มน้ำปานะมนุษย์อยู่พวกโลงศพนะครับผ้าห่อศพนะไปทำบุญเกี่ยวพวกนี้ด้วยห้าดาวยังเสียอยู่นะครับเผื่อคุณจะได้ทำบุญแล้วเกตมีโชคลาภนะครับโอเคไปดีที่เราทำนายดวงไปด้วยนะบอกเคล็ดลับไปด้วยเนาะสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยอยากฟังอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คนลัคนา พิจิกนะดาวจันทร์ไปอยู่ในสุภะความสุขความเจริญแต่เกตจะคิดมากเป็นพินทุบาทอังคารก็ขี้น้อยใจนะครับถามว่าสองโอเคอยู่เก้าโอเคอยู่หกคุณเป็นปุตตะเนาะแปดคุณเป็นพันธุการขวนขวายหาอ่าคุณขวนขวายหาคุณอาจจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการก็ได้หนึ่งสี่ศูนย์ก็ดีเสียตรงที่พฤหัสอยู่ในมรณะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองและผู้ใหญ่นะครับในช่วงเวลานี้แต่ในวันนี้ถือว่าคุณต้องมีโชคลาภคนลัคนาต่อไปคือลัคนาราศีธนูเนาะดาวจันทร์ไปกระตุ้นอยู่ในเรื่องของมรณะโรคภัยไข้เจ็บอังคารเป็นผื่นแพ้ลมพิษนะเกตก็เป็นอะไรอ่ะปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเป็นพวกโควิดได้ไหมได้นะครับเป็นไปแล้วมีคนลัคนาธนูเป็นโควิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าสามเก้ามันเข้ามาตั้งนานละนะครับหนึ่งสี่ศูนย์ตกอยู่ในเรือนอะไรครับอยู่ในเรือนอลิเนาะไอ ไอดาวพุธใช่ป่ะหนึ่งก็แบบไข้สูงมนุษย์อยู่กูไม่รู้เป็นไรนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บคนลัคนา ธนูมีสิทธิ์ที่จะติดโควิดได้พอๆคนลัคนาราศีตุลนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าต้องดูแลสุขภาพหน่อยเขาบอกว่าสายพันธุ์นี้รุนแรงนะครับไม่ไม่ใช่รุนแรงรวดเร็วนะครับแต่ไม่ค่อยรุนแรงนะครับโอเคคนลัคนาธนูเองเราบอกว่าดาวของคุณเองจันทร์ไปตกมรณะใช่ไหมเพราะฉะนั้นสองเก้าตกมรณะก็ถือว่า ในวันนี้อาจจะไม่มีโชคลาภหรืออาจจะป่วยก็เลยแบบโอ๊ยเบื่อไปหมดก็เลยไม่ซื้ออะไรเงี้ยนะครับอ่ะคนลัคนาต่อไปคือลัคนามังกรดาวจันทร์ไปกระตุ้นอยู่ในเรื่องของปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนคู่ครองหุ้นส่วนกล้าก็ฝากเข้าไปซื้อแค่นั้นแหละนะครับแปดเป็น กระดุมพระแปลว่าราหูล้วงทรัพย์มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์มาแล้วก็ใช้เงินออกไปมากมายดาวศุกร์เองอยู่พุทธะเอ้ยอยู่ที่สัจจะเพื่อนคนรอบข้างแต่ระวังต้องทะเลาะกับคนรอบข้างเราทะเลาะกับพี่น้องนะเพราะว่าหกกับเจ็ดมันอยู่ในเรือนของสหัชชะนะครับแต่ว่าถ้าดูว่าเอาแปดดีหกดีเก้าดีสองดีก็จะหลุยที่จ้ะก็ฝากผัวซื้อฝากเมียซื้อฝากปัตนิคู่ของและหุ้นส่วนซื้อดาวของคนลัคนามีนะวันนี้มาตกอยู่ในเรือนอลิว่างอุปสรรคศัตรูแต่ตัวเขายังมีแปดอยู่เขามีหกอยู่แต่หกเจ็ดอยู่ด้วยกันอาจจะเป็นการเสียเงินก็ได้นะครับเก้าอยู่ในเรือนอลิอาจจะมีอุปสรรคมีศัตรูนะอังคารอาจจะกล้าขยันจนเกินไปจันทร์ก็ตกอยู่ในเรือนของอลิเพราะฉะนั้นไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของอลินะครับก็ถือว่าในวันนี้อาจจะมีอุปสรรคในการที่จะได้โชคลาภคนลัคนาต่อไปคือลัคนาราศีมีนเองจันทร์อยู่ในเรือนของปุตตะบริวารเกตอาจจะปุ๊บปั๊บทันทีทันใดตามมาตัวเองมีหกอยู่มานานละเนาะอาจจะหกรอบสุดท้ายแล้วมีเจ็ดเข้ามาก็อาจจะเบื่อป้าเบื่อผู้หญิงบางคนนั้นเข้ามาทำอะไรในชีวิตกูวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถือว่าถ้าหกดีอ่าหกดีเก้าดีนะครับสองดีก็ถือว่าช่วงนี้อาจจะยังโอเคอยู่บ้างนะแต่แปดก็อาจจะแบบการเสี่ยงโชคอาจจะดูวินาศวินาศก็ไปเสี่ยงโชคในแดนไกลมีคนแบบว่ามาจากที่ไกลเอามาขายก็เราก็ซื้อซื้อออนไลน์อะไรประมาณนี้ได้ปะได้เพราะเกตก็เป็นออนไลน์เหมือนกันคนลัคนาเมษนะจันทร์ไปอยู่ในเรือนของพันธุ นะบ้านขวนขวายฉันขวนขวายหาเลขในบ้านนี่แหละนะครับเพราะจันทร์อยู่ที่พันธุแล้วฉันจะถูกฉันก็ถูกฉันต้องอยู่บ้านฉันต้องอยู่บ้านฉันจะถูกแต่ฉันก็ไม่อยากอยู่บ้านเพราะสามเก้านี้ฉันอยากจะไปข้างนอกอืมฉันอยากจะออกไปเที่ยวข้างนอกเกตมันปุ๊บปั๊บทันทีทันใดฉันเอยอาจจะไม่ได้อยู่บ้านหกมันตกอยู่ในเรือนของวินาศอยู่แต่แปดมันเป็นลาภะลาภผลอ่ะก็ถือว่าวันนี้ก็อาจจะยังมีโชคลาภอยู่คนลัคนาราศีพฤษภเองจันทร์อยู่ในเรือนของสัจจะคนรอบข้างสามเก้าคือกล้าได้กล้าเสียกับคนรอบข้างเนาะสองแปดสองสามก็คือเรื่องของหมาหยอกไก่อ่ะก็ฝากพวกตัวเองซื้อไปอืมก็บอกเพื่อนอ่ะ เอ้ยออกอะไรดีวะอยากได้ลาภเหมือนกันเพราะว่าลาภก็มีสองหกกับเจ็ดอยู่ใช่ป่ะแต่ก็กลัวเสียลาภใช่ป่ะแต่สองกระตุ้นที่เพื่อนคนรอบข้างก็เลยหมาหยอกไก่เออเอ้ยพวกเองฝากหน่อยซื้อเลขอะไรก็พวกเองซื้อแล้วกันอะไรเงี้ยเนาะวันนั้นก็ฝากเพื่อนซื้อได้ไหมได้เพื่อจะมีโชคลาภแล้วคนลัคนาสุดท้ายคือลัคนาเมถุนนะครับลัคนาเมถุนเองบอกว่าดาวจันทร์ไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของกระดุมพระเนาะหกกับเจ็ดหกก็ยังอยู่ในเรือนของกรรมะการกระทำการวางแผนคิดซิมันจะเอาเลขเก่ามาออกไหม แปดอยู่ในเรือนของสุภาพความสุขเจริญเฮ้ยมันเอาเลขเก่ามาออกแน่เลยกูคิดแบบว่าไม่เหมือนใครบางคนบอกว่าออกแล้วไม่ออกอีกกูว่ามันออกแล้วมันต้องออกอีกเพราะฉะนั้นออกแล้วต้องออกอีก <laughs> เนาะ รู้สึกเนาะตั้งแต่ใบ้มานี้มีความเชื่อแป๊บนึงเนาะ เสียงไม่ค่อยดีนะครับมีความเชื่อเหมือนกันนะเท่าที่ใบ้มาเนี่ยบางที หลังๆนี่คือออกแล้วไม่ออกอีกไม่ไม่มีกฎนี้แล้วออกแล้วไม่ออกอีก จริงๆป่ะ คิดเหมือนผมป่ะออกแล้วออกอีกแล้วแบบออกอะไรซ้ำๆซากๆวะ กูละเบื่อ <laughs> ไม่ create ไม่อะไรเลยอ่ะอืมใช่ป่ะ เนาะผมเลยบอกว่ากฎเกณฑ์นี้แม่ง แปลกอ่ะ แล้วมันเป็นการทำให้คนแบบรู้สึกว่า อะไรวะเอาเลขเก่ามาออกไม่ได้ซื้ออะ ใช่ป่ะ เพราะว่าฉันไม่ชอบฉันคิดว่าคุณต้อง create อ่ะเอออ่ะเวลาออกนะครับ สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง จนถึงมา สิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง อยู่ในเรือนของลัคนาอะไรครับอยู่ในเรือนของลัคนาพฤษภเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาใหม่ ดาววันทั้งวันของคนลัคนาราศีกรกฎไปอย่างรวดเร็วนะวันทั้งวันของคนลัคนาราศีกรกฎตกอยู่ในเรือนของตนุตัวเองแต่เวลาออกออกที่สองสามเก้า <laughs> ออกที่ลาภะไม่ออกหนึ่งศูนย์สี่เนาะเออออกสองสามเก้าเนาะประมาณนี้นะครับเพราะนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภเพราะว่าเวลาออกไปออกที่ลาภะลาผลคนลัคนาราศีสิงห์ใช่ไหมเวลาออกของคุณอยู่ที่เรือนอ่าวันทั้งวันของคนอยู่ที่เรือนวินาศแต่เวลาออกไปออกที่กัมมะใช่ป่ะอืมวินาศในการกระทำในการซื้อนั่นแหละนะครับคนลัคนา กันวันทั้งวันของฉันต้องได้ลาภะแน่นอน แล้วเวลาออกออกสุภะความสุขความเจริญ วันทั้งวันของคนลัคนาราศีตุลนั้นอยู่ที่การกระทำเวลาออกไปออกอยู่ที่มรณะซะเนาะวันทั้งวันของคนลัคนาราศีพิจิกอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญ เวลาออกออกที่ปัตตนิอ๋อเชื่อผัว อืมวันทั้งวันของคนลัคนาราศีธนูอยู่ในเรือนของมรณะ เวลาออกออกอลิชิบหายซ้ำก็ไปใหญ่ วันทั้งวันของคนลัคนาราศีมังกรอยู่ที่ปัตตนิ แล้วปัตตนิฉันเชื่อผัว ผัวเลยให้เป็นปุตตะอามึงเอาเงินไปนะวันทั้งวันของคนลัคนาราศีกุมอยู่ที่เรือนอลิแล้วเรือนอลินั้นเป็นอลิที่พันธุอลิที่ฉันอยากได้นะวันทั้งวันของคนลัคนาราศีมีนอยู่ที่เรือนปุตตะบริวาร บริวารของฉันคือใครคือสหัชชะคนรอบข้างญาติพี่น้องฉันนั่นเองนะวันทั้งวันของคนลัคนาเมษอยู่ในเรือนของพันธุ พันธุฉันขวนขวายอะไร ก็ขวนขวายหาเงินนั่นแหละอ่าวันทั้งวันของคนลัคนาราศีพฤษภอยู่ที่เพื่อนแล้วเพื่อนทำไงเพื่อนก็เอาเงินมาให้มึงอ่าวันทั้งวันของคนลัคนาราศี เมถุนอยู่ที่เรือนกระดุมพระอยากได้เงินอยากได้เงิน เวลาออกวินาศมึงนะ <laughs> โอเคป่ะเนาะทำได้อย่างนี้เนาะสนุกสนุกนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะได้รับอะไรไปบ้างนะครับ วิธีการทำนายแบบนี้นะครับโอเคเพราะนั้นถ้ามีสีเขียวสองอันก็ลุยเลยครับนะอ่ะไปดูไพ่กันนะลัคนาราศีกรกฎเพื่อการ confirm สิบเหรียญเอาไปเลยเฮ้ยสิบเหรียญมันจะออกหนึ่งศูนย์ลาภะป่าวะ <laughs> ไปเติมซื้อหนึ่งศูนย์ด้วยดีกว่าอ่าเนาะหนึ่งศูนย์สิบเหรียญรวยแน่นอนนะครับลัคนาราศี สิงห์ใช่ป่ะวินาศวินาศก็เอาห้า ดาบไปนะครับวินาศห้าดาบลัคนา กันลาภะได้องค์แม่จิมิมาแน่นอนไพ่ใบนี้องค์แม่จิมินะครับมาแน่นอนอ่ามีโชคลาภแน่นอนคนลัคนาราศีกันลัคนาราศีตุลนะก็บอกโอ้เจ็ดถ้วยทางเลือกมากมายมีหน้าล่ะนะครับโหมเลขเจ็ดนะคนลัคนาราศีพิจิกบอกสุภะความสุขความเจริญไปตายแล้วเกิดใหม่อ่าทำอะไรใหม่ๆหนึ่งสามหนึ่งสามแม่งไม่ออกนะเออสามศูนย์กับหนึ่งสามเนี่ยมันยังไม่ออกนะครับลัคนาราศีธนูมรณะเนาะเขาบอกว่าหนึ่งเก้าเดอะซันอ่ะก็ลองคิดอะไรใหม่ๆดูหนึ่งเก้านะครับลัคนาต่อไปคือลัคนามังกรใช่ป่ะปัตตานิเขาบอกว่าได้ห้าคาถาเนาะปัญหาต้องเข้ามาเอ้ยเลขห้ามาเหมือนกันไว้ลัคนาราศีกุมเนาะอลิอลิเลยเขาบอกว่า Hermit กูไปดีกว่า <laughs> นะ warp ดีกว่าเลขเก้านะครับคนลัคนาราศีมีนปุตตะบริวารเขาบอกว่าโอ้โห สามดาบนะเจ็บปวดใจเหลือเกินนะครับคนลัคนาราศีเมษนะพันธุการขวนขวายหาอ่าเก้าถ้วยพึ่งพาในสิ่งที่ตัวเองมีนะคนลัคนาราศีพฤษภนะสหัชชะเขาบอกว่าสหัชชะกลายเป็นอะไรเนี่ยหกดาบนะครับหกดาบและคนลัคนาราศี เมถุนนะครับเมถุนเราได้อะไรเอ่ยเขาได้เป็นสามถ้วยโอ้โห ไพ่ขององค์แม่จิมิงวันนี้ให้เบอร์นี้ครับ ห้า ห้าแบบนี้เหมือนห้า แบบนี้แต่ก่อนอ่ะผมจะมองว่าเนี่ยเป็นห้าสองนะห้าแล้วก็มีสองคนอยู่ในภาพเป็นห้าสองไพ่ด้วยต่อมามันคือห้ามันจะเบิ้ลห้าห้าไง ห้าห้าห้าสองห้า ห้าห้าศูนย์ เนาะ ห้า ได้ห้ามาวะ มีใบห้าปะวะ มีใบห้าไว้วะ อุ้ยตายแล้ว <laughs> นะอ่ะขอให้มีโชคมีลาภกันนะครับผมขอบคุณครับ